วันนี้ก็ได้นะ
เสร็จแล้ว
อยากกินวันนี้อ่ะเนี่ย อย่างน่าเสียตัง
เมื่อเด็กๆอยากทำคัพเค้กกล้วยหอม แม่ก็จะพาทำค่ะ แต่แม่จะไม่ช่วยนะ จะให้พวกเขาช่วยกันทำเอง สองคนพี่น้อง มาดูสิว่าภารกิจวันนี้เขาจะทำสำเร็จกันหรือเปล่า
วันนี้เราจะทำอะไรกัน
ครับ แล้วก็ ครับรถ
คัพเค้กกล้วยหอม
ครับรถ
<laughs> มีวัตถุดิบมีไข่
ครับรถ
มีกล้วย
รถหอม เสร็จแล้ว
เอาใส่ถ้วยเลย นั่นแหละแล้วก็รอน้อง
เราทำอะไร
บี้บี้หนูบี้รอก็ได้ บี้ให้มันละเอียด
ที่แบบนี้
ใช่
อ้าว สปัน เอาเปลือกกล้วยใส่ถ้วยซะแล้ว
เอาเปลือกออกสิคะ
ให้จะทำให้มันเละเละ
อืม ใส่ได้เลย ทีนี้ก็คนให้เข้ากัน
หมดเลย
อืม
ให้ให้พี่พีทำด้วย
ทำด้วยกัน
ด้วยกัน
น้องได้ช้อนไหม
เอาให้ถึงเลยนะ
พี่ดีฟตั้งใจทำมาก ส่วนสปันวิ่งไปเอาช้อน แล้วก็มาช่วยกันตักแป้ง ตั้งใจทำกันทั้งคู่เลย
อะไร
<laughs> โอเค พอดีแล้ว อ่า ใส่ ปาดให้เรียบก่อนแล้วค่อยเอาใส่ แล้วก็ปาดให้เรียบ เอามือปาดเลย
อันนี้ปาดส่วนที่เกินเกินออกให้มันลงไปในกล่อง
อ่าปาด
อีกปาดอีกให้มันเรียบเลย
โอเค อ่า ปาดนั่นแหละ ปาดให้มันเรียบโอเค
พอแล้ว
ใส่เลย
แม่ เหมือนใช่เย็นเลย
โอเค
พอแล้วค่ะใส่ได้เลยโอเคเคาะเคาะหน่อยมันไม่ออกจากช้อนเลยหนูอะ
แล้วก็ใส่
เคาะเคาะสิอ่ะโอเค
โอเค
แค่นี้ก่อน
ใช่
แล้ว
ปาดให้เรียบยาก ปาดให้เรียบก่อน เพราะว่ามันจะเกิน
มา นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
สนุกใหญ่
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ ดู ว่าดูสิ
ค่ะ
พอดีค่ะนี่แหละนี่แหละ เสร็จแล้วนี่แหละ
โอเคใส่เลย
เนี่ยอย่างน่าเสียตัง
แต่งหน้าเค้กแล้วแต่งหน้าตัวเองเหรอ
หนึ่งหน้า นี่นี่
ใส่ดิ อ่า แล้วก็ร่อนเลย
เรียบ
ใช่ เห็นไหม ข้างล่างมันเริ่มออกเลยไหม
ไหน จะเริ่มต่อ
อืม ใช่
ทำเมื่อแล้วบอกมามา
ครับครับเปลี่ยนน้อง
มาทำเมื่อแล้ว
<laughs> ดูหน้าน้อง
รัก
พี่ดีมันออกถ้วยแล้วนะ
จีแบบ ยัง ไม่มา เราใช้ถ้วย
ถ้วยนี้ โอเค
จะแตกแล้วอ่ะ
เอาใส่เลย แกะใส่เลย แกะใส่ถ้วยมาลองถ้วยลูก โอเคเยี่ยมมาก
Thank you.
<laughs> อ่ะ พี่ดิฟเอาวางนี่เลย
แป้งออก
แล้วพี่ดิฟเช็ดมือ อ่ะ นี่ของพี่ดิฟ
อ่านในของพี่ดิฟ
อ่ะ นี่ของพี่ดิฟ สปายไม่เอาเปลือกใส่สิคะ เอา <laughs> ไม่เอา <laughs> อ่ะ ให้น้องตักด้วย เปลี่ยนกันตัก พี่ดิฟให้น้องตักด้วย พอแล้ว อ่ะ ให้น้องตักด้วย ให้น้องตักด้วย พี่ดิฟเขย่า แล้วพี่ดิฟเขย่าดูนะ ว่ามันถึงร้อยยี่สิบยัง เดี๋ยว เดี๋ยวทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคน
ให้น้องด้วย ให้น้องด้วย โอเค
ที่ไหน ลาแบบที่
หนึ่งร้อยนะ
แบบสีนี่
ถึงยัง
โอเค
โอเคเอามาเทใส่เลย
โอเค ระวังสเกล โอเค พอยังพอแล้ว
โอเค ให้มันเต็มช้อนยังครับ ถ้าเต็มแล้ว อ่า อีกนิดนึง โอเค ถ้าเต็มแล้ว เอามาใส่เลย
สีขาวโพดคน
เสร็จแล้วเอาใส่เลย
ได้แค่
หอมไหม
ได้กับนั้น
<laughs> เอาใส่เลยลูก
กินซอส กินซอสไป
<laughs> ใส่เยอะเกินไปก็จะหวานมาก ก็จะหวานเจี๊ยบก็จะไม่อร่อย
ถ้าไม่อะไร
ไม่อร่อยก็ไม่อร่อยสิคะ
แล้วไปทำไมน้ำตาลมันจมลงไป
อืม มันจมลงไปเดี๋ยวมันก็ละลายเหมือนน้ำแข็ง
ได้ยินเสียงน้ำตาลอยู่
อืม ใช่ได้ยินเสียงอยู่
ทำไมสีขาวมันไม่มี
ใช่ คนให้มันเข้ากันเลยลูก โอเค
ทำไมเริ่มกล้วยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอ่ะ
ใช่
เท่านี้หรอ
ครับ พอก่อน โอเค เยี่ยมมากแล้วก็คน
ไม่ต้องใส่แป้งเข้าไปอีก
เราจะใส่จนหมดนั่นแหละ
ทันยัง
ครับใส่อีกลูกใส่อีกนิดนึง
พอแล้ว
เอาถั่วใส่ด้วย
นี่คือน่ากินอ่ะ
เออ
เยอะฟูฟู เท่าตอนนี้พอแล้ว เนี่ย
อีกอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
ฟู ฟู ยางพอฟู
ครับพอละ
เลย เก่งมากเค้ก
อืม
แต่ก็อร่อยอร่อย เค้ก กล้วยหอม
ค่ะใช่ค่ะ
รสเสร็จแล้ว อีกอันหนึ่งรสอันหนึ่งเป็นลูกเกดเอง มีลูกรสอะไรคะ คะ
พี่ที่ตั้งใจทำเนี่ย
มีลูกรสอะไรคะ มันจะโดน กัน ตัวนี้ก็ได้
เสร็จแล้ ว
อยากกินอันนี้ ไม่จับไม่ได้ค่ะ
เป็นไงครับอร่อยไหม
ไม่จับไปเถอะ
ปั้นโดด อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ เราไม่มีใครตอบเลยอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะพี่อร่อยไหมคะฝีมือตัวเอง
สิ้นสุดภารกิจของเราแล้วค่ะ เด็กๆทำสำเร็จด้วย แม้ว่าจะหกบ้างหล่นบ้าง แต่อย่างน้อยเขาก็ได้ลงมือทำด้วยตัวเอง แม้ยังทำไม่เก่งยังทำไม่คล่อง แต่พวกเขาก็มีความตั้งใจแล้วก็ความพยายามเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วได้แต่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าหนูทำคัพเค้กได้ พวกเขาคงจะภูมิใจในตัวเองมากเลยแหละ แม่กับป๊าป๊าก็ภูมิใจในตัวพวกหนูมากๆเหมือนกันเลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ ขอบคุณนะคะ